สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับในเดือนนี้เนี่ยอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของเงินทองธุรกิจถือว่ามันยังมีโอกาสกับการหาได้ดีนะครับมีโอกาสกับการเจรจาติดต่ออะไรต่างๆได้ดีแต่เดือนนี้เนี่ยมันเป็นเดือนที่จะมีคนเข้ามาร่วมมาสัมพันธ์กับคุณหรือบางทีสิ่งที่คุณทำจะต้องไปร่วมอะไรกับคนอื่นนะครับมันก็อาจจะต้องระวังเรื่องของความขัดแย้งนะครับหรือมีเรื่องของความอึดอัดที่เกิดจากการร่วมกันซึ่งถือว่าต้องระวังและคุณอาจจะต้องเผื่อใจไว้หน่อยในเดือนนี้นะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมว่าเดือนสิงหาคม 2566 เนี่ยชาวลัคนากุมจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยทุกต้นคลิปอันนี้เป็นการทำนายแบบรวมนะครับไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มมาที่ตัวตนของชาวลัคนากุมนะครับดาวที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนากุมก็คือดาวราหูนะครับซึ่งในเดือนนี้เนี่ยดาวเขาก็โคจรไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสหัชชะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีเรื่องของการที่จะต้องเดินทางจะต้องไปเจรจาไปติดต่ออะไรที่มันจะยังเกิดขึ้นอยู่นะครับการที่ดาวเนี่ยไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสที่ได้ตำแหน่งราชาโชคมาจากเรื่องของการเงินมาจากเรื่องของความสำเร็จแสดงว่าการที่คุณไปเจรจาไปติดต่ออะไรมันก็ยังมีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จอะไรต่างๆได้ดีนะครับและการที่ดาวเสาร์ที่มาทับตัวคุณอยู่นะครับซึ่งดาวเสาร์มาทับตัวนะครับมันก็จะต้องมีเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยที่เกิดขึ้นแหละนะครับซึ่งอันเนี้ยคุณก็จะได้ยินไปอีกหลายๆเดือนเลยเพราะดาวเสาร์จะอยู่ตรงนี้ไปยาวๆนะครับและในเดือนนี้เนี่ยดาวเสาร์เองก็เดินถอยหลังด้วยดาวเสาร์มาจากดาวที่เป็นเจ้าของภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศนะครับเวลาดาวมาทับตัวแล้วเดินถอยหลังเนี่ยอาจจะส่งผลให้ในช่วงนี้คุณก็จะมีความระมัดระวังนะครับหรือบางทีจะใช้คำว่ามีความหวาดระแวงกังวลนะครับคือบางทีกลัวเรื่องของความเสียหายอะไรเก่าๆมันจะกลับมานะครับก็อาจจะมีความระแวงเกิดกับตัวคุณอยู่ด้วยนะครับแต่ในเดือนนี้เนี่ยถือว่าการที่มันมีดาวนะครับได้อุดมเกณฑ์ถึง4ดวงเลยนะครับดาวเสาร์ได้อุดมเกณฑ์นะครับดาวเสาร์ได้นระองค์เกณฑ์ด้วยนะครับก็ถือว่าถ้าคุณต้องทำอะไรที่มันต้องเกี่ยวกับด้านของคดีความด้านต่างประเทศด้านเบื้องหลังถึงแม้มันจะดูมีเกณฑ์กับการอืดหรือล่าช้าไปบ้างแต่ก็ยังมีโอกาสกับการทำเรื่องต่างๆเหล่านั้นได้มีความ ชัดเจนได้ดีนะครับเพราะดาวเนี่ยมันได้ทั้งองค์เกณฑ์และก็ได้ทั้งอุดมเกณฑ์นะครับส่วนดาวพฤหัสได้ราชาโชคด้วยแล้วก็ได้อุดมเกณฑ์ด้วยดาวพุธกับดาวศุกร์ก็ได้อุดมเกณฑ์เพราะฉะนั้นเวลามันดาวได้อุดมเกณฑ์ถึง4ดวงเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่คุณเองก็ทำอะไรได้ก็ถือว่ามีความสมบูรณ์กับสิ่งที่ทำได้ดีนะครับคราวนี้ การที่มีดาวมาอยู่ในฝั่งตรงข้ามกับตัวคุณหรือเรียกว่ามาเล็งกับตัวคุณเนี่ยนั่นหมายความว่านะครับช่องนี้ชื่อปัตตนิหมายถึงการร่วมหุ้นส่วนความรักนะครับแสดงว่ามันก็จะมีเรื่องอะไรต่างๆนะครับหรือมีบุคคลที่จะต้องมาร่วมอะไรกับคุณนะครับในเดือนนี้ แต่มันก็จะมีผลกระทบกับตัวคุณด้วยเพราะในตัวคุณเนี่ยนะครับมันมีดาวเสาร์รับอยู่นะครับดาวอังคารนะครับเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานแสดงว่ามีงานที่จะต้องไปร่วมนะครับดาวอังคารมีเรื่องของเพื่อนฝูงเรื่องของการเจรจาอะไรต่างๆที่คุณจะต้องไปร่วมการออกสังคมหรือมีเพื่อนมาร่วมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแต่ดาวอังคารเล็งกับดาวเสาร์มันเป็นคู่ปะทะมันเป็นคู่ที่ต้องระวังเรื่องของการขัดแย้ง เพราะฉะนั้นเวลาที่จะต้องร่วมอะไรในงานนะครับหรือการมีเพื่อนมาร่วมในงานเนี่ยคุณอาจจะต้องระวังเรื่องของการสื่อสารเรื่องของการเจรจาให้ดีเพราะดาวอังคารมาจากคำว่าสหัชชะซึ่งหมายถึงการเจรจาติดต่อก็ได้ซึ่งมันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องไปทำอยู่แล้วเพราะตัวคุณไปอยู่ในเรื่องของการเจรจาการติดต่อแต่ว่าดาวการเจรจาการติดต่อไปอยู่ในเรื่องของการต้องไปร่วมในขณะที่การไปร่วมอะไรต่างๆเนี่ยดาวอาทิตย์ที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปัตตนิหมายถึงการไปร่วมเนี่ยดาวมันก็ไปอยู่ในคำว่าอริมันก็อาจจะกระตุ้นการขัดแย้งได้ง่ายยกเว้นว่าสิ่งที่คุณไปร่วมเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องของการแข่งขันเป็นการไปตรวจสอบอะไรแบบนั้นนะครับก็จะกลายเป็นมุมที่ดีเพราะดาวอาทิตย์มันได้ตำแหน่งมหาจักรมันหมายถึงว่าสิ่งที่ไปร่วมกับการแข่งขันการประกวดการสอบอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีโอกาสกับการทำเรื่องต่างๆเหล่านั้นได้โอกาสกับการไปร่วมอะไรที่มันใหญ่ๆสำหรับคุณนะครับแต่ถ้าไม่ได้ไปเกี่ยวกับการแข่งขันการตรวจสอบอะไรแน่นอนครับต้องระวังความขัดแย้งที่เกิดกับกิจกรรมหรือที่งานที่คุณไปร่วมนะครับการมีดาวศุกร์มาอยู่ตรงจุดนี้ดาวศุกร์มาเล็งลัคนาเป็นพินทุบาทนะครับดาวศุกร์มาจากเรื่องของคำว่าสุภะการช่วยเหลือการสนับสนุนการได้รับเกียรติอะไรแบบนี้นะครับดาวเนี่ยเวลามาเป็นพินทุบาทมันอาจจะทำให้คุณเกิดความคาดหวังกับความ การที่จะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลืออะไรแบบนี้นะครับหรือมันเป็นจังหวะที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะต้องมาทำกิจกรรมอะไรร่วมกับคุณนะครับแต่ดาวศุกร์ก็เล็งกับดาวเสาร์ซึ่งมันเป็นคู่ทุกข์ใจคู่เครียดและดาวเสาร์มาจากคำว่าวินาศมันอาจจะเกิดความอึดอัดความกดดันกับคุณอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีเกณฑ์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะต้องมาร่วมกิจกรรมอะไรกับคุณเนี่ยนะครับและส่งผลให้คุณรู้สึกอึดอัดกดดันนะครับหรือบางทีคุณก็คาดหวังกับการจะได้รับความช่วยเหลือการสนับสนุนอะไรนะครับแต่มันอาจจะไม่ได้ได้ตามที่คาดไว้การมีดาวพุธมาอยู่ตรงนี้เล็งตัวคุณด้วยนะครับดาวพุธมาจากคำว่ามรณะอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพก็ได้นะครับแต่ดาวเนี่ยเขาถือว่าเขาก็สัมพันธ์ดีกับดาวเสาร์นะครับถ้าจะมีอะไรให้ต้องระวังอาจจะต้องไประวังอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บป่วยนะครับที่เกิดกับคู่ของคุณนะครับซึ่งเดี๋ยวก็จะไปดูในหัวข้อเรื่องของความรักกันนะครับคราวนี้เดี๋ยวพอวันที่ 18 ดาว อังคารเขาก็ย้ายดาวอาทิตย์ก็ย้ายการย้ายออกไปของดาวอังคารเนี่ยข้อดีก็คือเรื่องของความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นจากเรื่องของการทำงานหรือเรื่องของเพื่อนฝูงการเจรจาอะไรต่างๆมันก็ลดลงไปเพราะดาวอังคารไม่ได้เจอกับดาวเสาร์แล้วนะครับคราวนี้ดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักคนรักหุ้นส่วนหรือการที่คุณไปร่วมอะไรเนี่ยดาวเขาออกจากภพอริมาอยู่ในบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งเกษตรเข้มแข็งดีมั่นคงดีแสดงว่าการร่วมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับปัญหาหรือความขัดแย้งมันก็ลดลงนะครับและดาวอาทิตย์มาอยู่ตรงนี้ก็เล็งกับดาวเสาร์ก็เป็นคู่ธาตุไฟนะครับซึ่งก็อาจจะส่งผลให้คุณเองก็มีความกระตือรือร้นนะครับมีความตื่นตัวมีภาวะผู้นำนะครับโฟกัสกับเรื่องต่างๆได้ดีเพราะเวลาดาวคู่ธาตุไฟสัมพันธ์ถึงตัวเนี่ยมันจะกระตุ้นความรวดเร็วอะไรต่างๆนะครับซึ่งก็ส่งผลดีกับคุณนะครับบางทีทำให้การร่วมอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นไปได้รวดเร็วได้ดีและก็ร่วมกันได้ดีเพราะมันเป็นธาตุเดียวกัน แต่ก็ยังมีจุดที่ต้องระวังครับเพราะดาวอังคารย้ายไปอยู่จุดนี้เนี่ยดาวมันได้ตำแหน่งมหาจักรจริงๆมันมีกำลังดีนะครับดาวได้ตำแหน่งมหาจักรเนี่ยดาวมันมีกำลังยิ่งใหญ่ดีนะครับดาวอังคารเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับกล้าแข็งขยันทายอังคารเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นช่วงที่แบบฮึกเหิมขยันอะไรต่างๆกล้าได้ดีนะครับแต่เวลาดาวอังคารไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ามรณะเนี่ย มันเป็นพินทุบาทนะครับมันเป็นจุดที่แบบไม่ค่อยดีต้องระวังบางทีการทำอะไรที่มันมุทะลุใจเร็วเกินไปนะครับการบุ่มบามเกินไปเนี่ยบางทีมันอาจจะก่อให้เกิดผลเสียก็ได้ก็ยังคงต้องระวังนะครับกับการทำอะไรที่มันมีความบุ่มบามซึ่งจากเดิมเนี่ยดาวอังคารอยู่จุดนี้นะครับอาจจะต้องระวังนะครับที่มันขัดแย้งกับดาวเสาร์เนี่ยนะครับอาจจะต้องระวังเวลาไปร่วมอะไรกับใครแต่เวลาดาวอังคารมาเป็นพินทุบาทจุดนี้เนี่ยบางทีไม่ได้ต้องไปร่วมอะไรกับใครการทำอะไรด้วยตัวเองคนเดียวเนี่ยก็ถือว่าต้องระวังความมุทะลุความบุ่มบามนะครับสำหรับคุณที่จะก่อให้เกิดความเสียหายได้เช่นกัน และเดี๋ยวพอวันที่ 27 นะครับดาวศุกร์ก็เดินถอยหลังย้ายขึ้นไปเพราะฉะนั้นในมุมที่ดีก็คือดาวศุกร์ไม่เจอกับดาวเสาร์ดาวศุกร์ไม่ได้เล็งตัวเองไม่ได้เป็นพินทุบาทมันก็อาจจะทำให้บางทีความเครียดที่คุณคาดหวังไว้เนี่ยนะครับมันก็ลดความเครียดจากการที่จะได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนอะไรต่างๆไปนะครับแต่เวลาดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่หรือการช่วยเหลือไปอยู่ในคำว่าอริเนี่ยมันก็อาจจะต้องระวังบางทีคุณอาจจะไปทำอะไรให้ผู้หลักผู้ใหญ่ ขัดใจผู้หลักผู้ใหญ่ได้เหมือนกันนะครับแต่ข้อดีคือดาวศุกร์ไปอยู่ตรงนี้ดาวมันได้ตำแหน่งราชาโชคมันมีคุณสมบัติที่ดีถึงแม้จะเดินถอยหลังก็ตามหรืออยู่ในภพอริก็ตามมันก็อาจจะเกิดมุมดีได้เช่นอะไรที่บางทีมันเป็นความผิดพลาดที่คุณเกิดขึ้นเนี่ยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้ความเอ็นดูเหมือนกับให้อภัยหรือบางทีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องปัญหาเรื่องการแข่งขันเรื่องอุปสรรคที่คุณเจออยู่เนี่ยคุณก็อาจจะมีโอกาสกับการได้รับคำแนะนำได้รับการช่วยเหลือ ที่ดีนะครับแต่อาจจะต้องเกิดเวลาที่มันมีปัญหานะครับถ้าปกติเขาก็อาจจะยังไม่ได้เข้ามาช่วยอะไรแต่เวลามีปัญหาก็จะมีคนที่มาช่วยกับเรื่องการแก้ไขปัญหาหรือให้คำแนะนำสำหรับคุณ มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินคือดาวพฤหัสนะครับในเดือนนี้ดาวการเงินก็ยังไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสหัชชะนะครับถ้าจะได้เงินนะครับก็มาจากการขายการเจรจาการสื่อสารนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับสื่อเกี่ยวกับการตลาดเกี่ยวกับเรื่องของการขนส่งแน่นอนว่ามีโอกาสกับช่องทางการเงินด้านนั้นได้ดีนะครับแต่ถ้าใครไม่ได้อยู่เกี่ยวกับด้านนั้นคุณก็ต้องพยายามประชาสัมพันธ์ออกไปเยอะๆคุณก็พยายามขายพยายามสื่อสารพยายามเจรจาเยอะๆซึ่งพอดาวมันได้ตำแหน่งราชาโชคเนี่ยมันมีโอกาสที่จะแบบมีเงินนะครับได้มาจากเรื่องการเจรจาการขายได้ดีนะครับถึงแม้ในเดือนนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นการไปร่วมกับการเจรจาอะไรซึ่งมันก็อาจจะไม่ง่ายแต่มันก็ยังมีโอกาสเรื่องของการเงินที่ได้เข้ามานะครับแต่ในเดือนนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวพอวันที่ 29 ดาวพฤหัสที่เป็นดาวการเงินเนี่ยนะครับเขาจะเริ่มเดินถอยหลัง นะครับและเดือนนี้เองเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยถ้าไปดูในนวางนะครับดาวพฤหัสเขาไปอยู่ในนวางที่มันเป็นประมันก็อาจจะดู drop ลงนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีผลทำให้เรื่องของการเงินโดยเฉพาะตั้งแต่ 29 ไปแล้วเนี่ยก็อาจจะมีเกณฑ์กับการได้เข้ามาล่าช้าไปบ้างนะครับหรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับมันอาจจะมีเกณฑ์กับการโดนเลื่อนโดนยืดระยะเวลาอะไรออกไปบ้างนะครับก็คุณก็ต้องเผื่อเวลานะครับตั้งแต่ 29 ไปเวลานัดดิวเรื่องการเงินมันก็มีเกณฑ์ที่จะต้องเผื่อเวลาออกไปบ้างนะครับแต่ถือว่าโดยรวมเนี่ยนะครับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินยังมีโอกาสกับการหาได้ดีนะครับและถ้ามองอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนดาวพุธเนี่ยเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะที่แปลว่าการลงทุนนะครับซึ่งดาวเนี่ยเวลามาอยู่จุดนี้แล้วเล็งกับตัวคุณดาวมีกำลังดีนะครับดาวได้ตำแหน่งอุจจาวิราชดาวได้ตำแหน่งมหาจักรดาวได้ตำแหน่งราชาโชคถือว่ามีกำลังดีแสดงว่าถ้าจะลงทุนเนี่ยนะครับมันมีเกณฑ์เกิดการลงทุนนะครับได้ดีนะครับมีโอกาสกับการที่จะมีคนมาร่วมกับการลงทุนอะไรใหญ่ๆกับคุณนะครับหรือบางที การที่คุณจะไปร่วมลงทุนอะไรกับใครเนี่ยก็จะมีคนที่ยินดีจะให้คุณมาร่วมลงทุนด้วยนะครับแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยอาจจะรอเป็นช่วงหลังวันที่ ตั้งแต่วันที่ 18 ไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอ 18 เนี่ยดาวอาทิตย์เขาย้ายมาอยู่ในบ้านตัวเองมันส่งผลให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการร่วมคู่ค้าหุ้นส่วนเนี่ยดาวเขาออกจากภพเรือนอริและดาวมาแข็งแรงซึ่งพอดาวมาแข็งแรงมันก็ส่งผลดีกับดาวอะไรที่เกี่ยวกับการลงทุนมันก็ทำให้มีโอกาสกับการได้รับความร่วมมือกับการลงทุนอะไรต่างๆได้ดีนะครับซึ่งคุณเองเนี่ยก็มีเกณฑ์กับเรื่องของโชคลาภอะไรที่มันจะเกิดความสำเร็จได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะส่งผลดีกับเรื่องของการเงินที่มาจากการลงทุนด้วยเช่นกัน มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวอังคารนะครับในเดือนนี้เนี่ยดาวการงานของคุณไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปัตตนิแสดงว่ามันมีเกณฑ์ที่งานที่คุณได้มาเนี่ยมันจะต้องเป็นการไปร่วมหรือการที่มีคนมาร่วมในงานของคุณนะครับซึ่งดาวเนี่ยก็ถือว่าอยู่กับดาวที่ดีนะอยู่กับดาวศุกร์ที่เป็นดาวคู่มิตรกันและดาวศุกร์เนี่ยมาจากคำว่าสุภะแสดงว่ามันมีจังหวะที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะต้องมาร่วมมาทำอะไรร่วมในงานของคุณด้วยนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ดาวอังคารกับดาวศุกร์ที่อยู่ตรงนี้มันก็เล็งอยู่กับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวที่มันไม่ค่อยถูกกันนะครับเพราะฉะนั้นการงานของคุณที่จะต้องไปร่วมอะไรเนี่ยนะครับดาวเสาร์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศคุณมันหมายถึงความผันผวนความไม่ชัดเจนความไม่แน่ไม่นอนหรืออะไรที่มันปกปิดเนี่ยนะครับซึ่งเวลาดาวมันเดินถอยหลังแล้วเล็งกับดาวการงานและส่งผลในมุมที่ไม่ค่อยดีเนี่ยคุณจะต้องมีความชัดเจนกับการทำงานนะครับคุณจะต้องไม่พยายามเปลี่ยนแปลงอะไรแบบเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่แบบคือแบบต้องแน่นอนนะครับไม่ใช่แบบว่าเดี๋ยวปรับเดี๋ยวเปลี่ยนอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าอะไรที่เกี่ยวกับความไม่แน่นอนนะครับมันอาจจะส่งผลให้เกิดความขัดแย้งในเรื่องของการงานหรือทำอะไรควรจะต้องชัดเจนโปร่งใสนะครับพยายามไม่มีอะไรที่มันจะต้องซิกแซกเพราะในช่วงเดือนนี้ถ้ามันจะทำอะไรซิกแซกนะครับมันมีโอกาสกับการเกิดความเสียหายกับเรื่องของการงานและอาจจะเกิดการเสียหายจากการงานที่ร่วมซึ่งส่งผลกับ คู่ค้าคู่สัญญาที่มีเหตุกับการขัดแย้งกันได้ง่ายเพราะในช่วงต้นเดือนเนี่ยนะครับ1ถึง17เนี่ยดาวอะไรที่เกี่ยวกับคู่ค้าคู่สัญญาเนี่ยดาวเขาได้ตำแหน่งมหาจักรนั่นหมายความว่าเขาเองก็มีความยิ่งใหญ่มีบารมีมีความชัดเจนของเขาอ่ะเวลาดาวไปอยู่ในคำว่าอรินั่นหมายความว่าถ้าเวลามีปัญหาอะไรมันก็จะเป็นการขัดแย้งกันแบบแรงๆนะครับยกเว้นว่าสิ่งที่คุณทำมันต้องไปเกี่ยวกับการต้องไปแข่งขันไปประมูลไปตรวจสอบอะไรแบบนี้ข้อดีก็คือมันก็จะมีโอกาสไม่ต้องระวังความขัดแย้งจากการไปร่วมแต่มันมีโอกาสกับการจะได้ไปร่วมกับเหตุการณ์ใหญ่ๆหรือลักษณะงานใหญ่ๆนะครับที่จะต้องไปเกี่ยวกับการแก้ไขการตรวจสอบอะไรลักษณะแบบนี้ และการที่ดาวศุกร์นะครับเล็งอยู่กับดาวเสาร์ซึ่งดาวศุกร์เนี่ยมาร่วมในงานของคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายจะต้องมาร่วมในงานของคุณด้วยแต่มันก็อาจจะสร้างความอึดอัดสำหรับคุณนะครับหรือบางทีคุณก็อาจจะคาดหวังให้เจ้านายหรือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยผลักดันคุณมากกว่านี้นะครับแต่มันอาจจะไม่ได้เห็น action ของเจ้านายหรือผู้หลักผู้ใหญ่ชัดเจนขนาดนั้นคุณก็อาจจะมี ความอึดอัดมีความนอยหรือเครียดอยู่บ้างนะครับเพราะดาวศุกร์มันเล็งลัคนามันเป็นพินทุบาทอย่างที่บอกครับคาดหวังแต่อาจจะไม่ได้ตามที่หวัง คราวนี้พอวันที่ 18 ดาวอังคารย้ายนะครับดาวอาทิตย์ย้ายข้อดีคืออังคารไม่เจอกับเสาร์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นความขัดแย้งในเรื่องของการงานมันก็ลดลงไปการปะทะเหตุของการปะทะความผันผวนกับเรื่องของการงานมันก็ลดลงไปนะครับแต่ดาวอังคารไปอยู่ในจุดนี้เนี่ยดาวมันได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับมันมีเกณฑ์ที่จะได้งานใหญ่ๆอะไรเข้ามาเพราะดาวมันมีกำลังยิ่งใหญ่เพียงแต่ว่ามันไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ามรณะซึ่งมันแปลว่าไกลนะครับและเวลาดาวอังคารตกมรณะเนี่ยมันเป็นพินทุบาทเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่คุณจะได้งานใหญ่หรือถูกส่งไปทำงานใหญ่ๆในที่ไกลลักษณะแบบนี้นะครับแต่มันอาจจะอยู่ในอารมณ์ที่คุณเองก็อาจจะไม่ได้แบบมีความอยากไปมากนักนะครับและบางทีการต้องไปทำอะไรในที่ไกลเนี่ยเวลาดาวมันเป็นพินทุบาทมันก็อาจจะไม่ได้สะดวกหรือราบรื่นมากนักนะครับแต่มันก็เป็นงานใหญ่นะมันเป็นงานที่วัดศักยภาพหรือวัดกึ่นของคุณเลยแค่คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกกับการที่จะปรารถนาที่จะอยากไปมากนักนะครับ และการย้ายมาของดาวอาทิตย์ที่มาได้ตำแหน่งเกษตรข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือดาวเรื่องของสิ่งที่คุณไปร่วมการร่วมหรือคู่ค้าหุ้นส่วนคู่สัญญาเนี่ยพอดาวออกจากภพเรือนที่ชื่อว่าอริมาอยู่ในบ้านตัวเองเนี่ยมันก็จะทำให้ ลดการขัดแย้งลดการมีปัญหากันลงไปได้เยอะเลยนะครับแล้วมันก็จะมากระตุ้นให้ตัวคุณเองก็จะมีความกระตือรือร้นได้ดีขึ้นเพราะมันเป็นดาวคู่ธาตุไฟมาเล็งตัวคุณอยู่นะครับแล้วก็พอปลายเดือนดาวศุกร์เขาก็จะย้ายออกไปซึ่งพอดาวศุกร์ไม่ต้องเจอกับดาวเสาร์นะครับข้อดีก็คือมันทำให้ความกดดันความเครียดที่เกิดจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมันก็ลดลงแต่ต้องระวังก็คือเวลาดาวผู้ใหญ่ไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าอริก็ต้องระวังทำอะไรให้ขัดใจผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแต่ข้อดีอย่างที่เคยบอกไปเบื้องต้นว่าเวลาดาวมันไปได้ตำแหน่งราชาโชคบางทีมันมีความผิดพลาดก็อาจจะได้รับความอภัยได้รับการอภัยจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแต่ในจุดที่ดีคือเวลาถ้าเจอปัญหานะครับเวลาดาวผู้หลักผู้ใหญ่มาให้การสนับสนุนนะครับได้ตำแหน่งราชาโชคในคำว่ารินั่นหมายความว่าเวลามีปัญหาผู้หลักผู้ใหญ่จะยื่นมือเข้ามาหรือจะให้คำแนะนำที่ดีกับการแก้ปัญหาอะไรเหล่านั้นสำหรับคุณ มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวอาทิตย์นะครับซึ่งในเดือนนี้เนี่ยนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับวันที่1ถึงวันที่17เนี่ยดาวความรักของคุณเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าอรินะครับสำหรับคนมีคู่นะถ้าเกิดคุณมีคู่อยู่เนี่ยมันเป็นช่วงที่คู่ของคุณเองเนี่ยเขาก็มีความมั่นอกมั่นใจนะครับมีความชัดเจนกับการแสดงออกนะครับพร้อมที่จะแสดงออกกับลักษณะของเขาได้ชัดเพราะดาวเนี่ยได้ตำแหน่งมหาจักรมันหมายถึงเขาเองก็ดูมีอำนาจดูมีบารมีดีนะครับข้อดีคือเวลาดาวไปอยู่ในคำว่าอริถ้าเขาจะต้องไปทำอะไรที่มันต้องเป็นการไปแข่งขันไปประกวดไปตรวจสอบไป สอบอะไรแบบนี้เขาจะมีเกณฑ์กับการมีศักยภาพกับการแข่งขันการสอบอะไรต่างๆได้ดีแต่ข้อเสียคือเวลาที่ดาวความรักหรือคนรักของคุณไปอยู่ในภพที่ชื่อวาริแล้วได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยเนี่ยมันหมายความว่า ถ้ามีปัญหาอะไรกันเนี่ยนะครับคู่ของคุณเขาก็พร้อมที่จะขึ้นได้ง่ายเขาก็พร้อมที่จะแสดงความเกรี้ยวกราดความไม่พอใจอย่างชัดเจนด้วยเช่นกัน และในเดือนนี้เนี่ยการมีดาวมารวมกันอยู่ในช่อง ความรักของคุณหรือคนรักของคุณนั่นหมายความว่าทั้งคุณทั้งคู่ก็มีเกณฑ์ที่มีเรื่องต่างๆอะไรที่จะต้องจัดการนะครับการมีดาวอังคารที่เป็นเรื่องของการงานมาอยู่ในช่องความรักคู่ของคุณก็มีงานที่จะต้องจัดการและบางทีอาจจะมีงานที่จะต้องทำงานร่วมกันซึ่งการทำร่วมกันเนี่ยนะครับเวลาดาวอังคารกับดาวเสาร์นะครับเล็งกันอยู่มันก็ง่ายต่อการปะทะอยู่แล้วแถมดาวก็ไปอยู่ในช่องของการขัดกันเพราะฉะนั้นเวลาทำงานร่วมกันเนี่ยครับต้องใจเย็นๆให้มากเลยเพราะมันง่ายที่จะแบบขัดกันรู้สึกขัดหูขัดตาแล้วก็ง่ายที่จะมีเกณฑ์กับการปะทะได้ง่ายนะครับและเวลาจะทำอะไรถ้าต้องทำร่วมกันนะครับก็จะต้องบอกให้รู้ล่วงหน้าอย่าปกปิดอย่าถือวิสาสะทำโดยไม่บอกนะครับเพราะอะไรที่เกี่ยวกับการปกปิดลึกลับนะครับ ไม่ชัดเจนเนี่ยมันค่อนข้างส่งผลให้เกิดปัญหาการขัดแย้งกันได้ง่ายนะครับการมีดาวศุกร์มาอยู่ในช่องความรักนะครับดาวศุกร์มาจากคำว่าพันธุนะครับแต่ดาวมาอยู่ตรงนี้ดาวเป็นพินทุบาทแต่ก็ยังได้อุดมเกณฑ์นะครับซึ่งมันก็อาจจะส่งผลให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวญาติพี่น้องอาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้คุณกับคู่เนี่ยมีเกณฑ์กับการรู้สึกเครียดและก็ส่งผลต่อการขัดแย้งกันเกิดขึ้นได้นะครับดาวศุกร์มาจากคำว่าสุภะนะครับบางทีคู่ของคุณอาจจะต้องการให้คุณช่วย มีความต้องการอยากให้คุณช่วยสนับสนุนช่วยส่งเสริมหรือให้การให้เกียรติให้การยอมรับคุณมากกว่านี้นะครับก็แต่บางทีคุณอาจจะไม่ค่อยได้สนใจเพราะวินาศมันอาจจะหมายถึงเรื่องของการที่แบบไม่ใส่ใจเนี่ยก็อาจจะเป็นเหตุให้คู่ของคุณเครียดแล้วก็ขัดแย้งกับคุณได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเดือนนี้นะครับพยายามใส่ใจหน่อยพยายามชมพยายาม ยกย่องไว้นะครับถือว่าเป็นจุดที่ดีแหละนะครับ ส่วนดาวพุธนะครับเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่ามรณะนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีเกณฑ์ต้องระวังในส่วนของคู่ของคุณมีเรื่องของการเจ็บป่วยที่อาจจะเกิดจากอุบัติเหตุก็ได้นะครับเพราะว่าอังคารกับเสาเล็งกันมันต้องระวังอุบัติเหตุอยู่แล้วแถมดาวคู่ไปอยู่ในคำว่าอริมันก็ง่ายที่เขาจะมีเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุนะครับส่วนดาวมรณะมาอยู่ก็เป็นเรื่องของความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นได้นะครับหรือดาวพุธเนี่ยเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะแน่นอนสำหรับคนมีคู่ครับถ้ามันมีอะไรมาแทรกมาเสริมเนี่ยมันมีเกณฑ์กับการที่แบบจะมีคนเข้ามาปฏิสัมพันธ์กับคุณด้วยเหมือนกันนะครับแต่บางทีไอ้สิ่งที่เสริมเข้ามาเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็น เหตุที่ เป็นตัวกระตุ้นความขัดแย้งกันก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับหรือบางทีการที่คุณทำอะไรเล่นๆเป็นเด็กๆแย่ล้อเนี่ยนะครับแต่ในจังหวะเดือนนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นจังหวะที่เหมือนกับ แฟนของคุณไม่ค่อยเก็ตกับมุกที่คุณแย่ที่คุณล้อเนี่ยนะครับง่ายที่จะอารมณ์ขึ้นได้ง่ายนะครับก็ถือว่าต้องระมัดระวังนะครับแต่เดี๋ยวพอ 18 นะครับดาวอังคารย้ายดาวอาทิตย์ย้ายออกจากภพเรือนที่ชื่อว่าอรินะครับข้อดีคือไอ้เรื่องของการปะทะอะไรต่างๆมันก็ลดลงนะครับแต่ดาวอาทิตย์มาอยู่ตรงนี้ยังอยู่ในบ้านตัวเองดาวยังมีกำลังดีนะครับคู่ของคุณเขายังมีความชัดเจนเป็นตัวเองนะครับยังคงมีเกณฑ์กับการมีอารมณ์ร้อนอยู่เพราะดาวอาทิตย์ก็เล็งกับดาวเสาร์ทั้งคุณทั้งคู่ก็ยังมีเกณฑ์กับการอารมณ์ร้อนกันได้นะครับเพียงแต่ว่าเวลาดาวมันเป็นคู่ธาตุไฟเนี่ยมันถึงจะมีอารมณ์ร้อนแต่มันก็ยังพอจะปรับหรือมันก็จะร้อนไปในทางเดียวกันมันไม่ค่อยขัดแย้งกันแล้วนะครับเพราะดาวมันออกจากภพเรือนที่ชื่อว่าอริแล้วนะครับและดาวอาทิตย์มาอยู่ตรงนี้ก็เหมือนเป็นตัวกลางระหว่างดาวศุกร์กับดาวเสาร์มันดาวอาทิตย์ก็เป็นคู่สมพลกับดาวศุกร์เป็นคู่ธาตุกับดาวเสาร์มันอาจจะลดสภาวะความเครียดความคาดหวังจากเรื่อง คู่นะครับหรือการคาดหวังจากคุณอะไรแบบนี้นะครับก็ลดลงไปมันก็ทำให้พอไม่ค่อยคาดหวังมันก็ลดความเครียดลงมา และพอ 27 นะครับดาวศุกร์ก็ย้ายออกจากภพเรือนปัตตนิไปไม่เป็นพินทุบาทยิ่งลดความคาดหวังลงไปแล้วก็ไม่เจอกับดาวเสาร์มันก็ทำให้เรื่องของความเครียดนะครับจากปัญหาอะไรที่มาจากเรื่องญาติพี่น้องนะครับจากเรื่องของการอยากให้สนับสนุนอะไรเนี่ยครับที่มันจะส่งผลต่อความขัดแย้งความเครียดกันเนี่ยมันก็หมดไปด้วย สำหรับคนโสดนะครับการที่ในช่วง 1-17 ดาวความรักเนี่ยนะครับไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าอรินะครับแต่มันมีเกณฑ์กับการที่ดาวเนี่ยมาเล็งตัวคุณหลายดวงแสดงว่ามันก็มีเกณฑ์กับการที่จะมีคนเข้ามาปฏิสัมพันธ์แหละแต่เพียงแต่ว่าการที่ดาวไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าอริมันอาจจะดูสร้างปัญหาให้คุณเหมือนกันนะครับคือถ้าแนะนำแบบเป็นจังหวะที่ดีนะพอวันที่ 18 ไปแล้วเนี่ยการที่ดาวอาทิตย์มาอยู่จุดนี้เนี่ยดาวมาได้ตำแหน่งเกษตรนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดใครที่เข้ามาในช่วง timing นี้เนี่ยเวลาคุณได้พบเจอเขาเนี่ยคุณจะมีโอกาสกับการได้เห็นตัวตนธาตุแท้จริงๆของเขาอะครับเพราะเขาก็จะมีความเป็นตัวเองได้ดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าคุณจะไม่ต้องไปแบบสืบค้นสืบหาอะไรมากคุณจะได้พบเจอการแสดงออกความเป็นตัวตนของเขาได้ชัดเจนเลยในจังหวะนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณที่จะพิจารณาเองแล้วกัน มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภคือดาวพฤหัสนะครับในเดือนนี้ดาวโชคลาภยังไปอยู่ในเรื่องของสหัชชะการเจรจาการติดต่อการสื่อสารดาวยังได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับก็ถือว่ายังมีโอกาสที่จะสำเร็จกับการเจรจาอะไรได้ดีอยู่ได้รับการสนับสนุนกับเรื่องของการเจรจาให้เกิดความสำเร็จได้ดีถึงแม้ในเดือนนี้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการต้องไปเจรจาต้องไปร่วมเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ง่ายนักแต่มันก็ยังได้รับความร่วมมือยังก่อให้เกิดความสำเร็จได้อยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวพอปลายเดือนเนี่ยดาวพฤหัสเขาเดินถอยหลังมันก็อาจจะส่งผลให้เรื่องลาภลอยที่มันมีโอกาสกับการจะเกิดกับคุณหรือเรื่องของสิ่งที่ทำเนี่ยเวลามันจะสำเร็จเนี่ยนะครับระยะเวลาของความสำเร็จมันก็อาจจะดูยืดออกไปเลื่อนออกไปหน่อยนะครับก็อาจจะต้องบริหารเรื่องของเวลานะครับกับเรื่องของการนัดส่งอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะความสำเร็จมันมีเกณฑ์ที่จะอืดขึ้นนิดนึงแล้วก็ล่าช้าขึ้นนิดนึงแต่ดาวเนี่ยมันยังเดินถอยหลังเขายังมีกำลังดีนะครับก็ถือว่าไม่ได้ส่งผลเสียอะไรและดาวเนี่ยก็ยังสัมพันธ์อยู่กับดาวตัวคุณด้วยนะครับก็แสดงว่ามันก็ยังส่งผลให้คุณก็ยังเจรจายังติดต่อยังสื่อสารอะไรต่างๆได้สำเร็จได้ดี และสำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับก็ถ้าให้ดีนะครับในตอนที่ดาวยังเดินปกติเนี่ยก่อน 29 มันก็ยังมีโอกาสกับการมีโชคเกิดได้ดีนะครับเวลาดาวมันเดินถอยหลังเนี่ยมันยังมีโอกาสแหละเพราะดาวโชคลาภมันยังได้ตำแหน่งราชาโชคสำหรับคุณแต่พอดาวมันเดินถอยหลังมันอาจจะได้อะไรแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนั้นนะครับคราวนี้ในเดือนนี้เนี่ยการที่ดาวโชคลาภมาอยู่ในคำว่าสหัชชะแล้วมาสัมพันธ์กับดาวตัวคุณนะครับปกติเวลาโชคลาภไปอยู่ในคำว่าสหัชชะเวลาจะเดินทางไปในที่ไหนๆอะไรที่เกี่ยวกับเอกสารเดินทางตั๋วเดินทางเนี่ยอาจจะเหมาะกับการเอามาเสี่ยงโชคแต่ในเดือนนี้เนี่ยดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเนี่ยนะครับดาวถือว่าอยู่ในจุดที่ไม่ค่อยดีเล็งกับดาวเสาร์นะครับหรือพอ18ไปแล้วดาวก็ไปเป็นพินทุบาทตกมรณะซะเพราะฉะนั้นก็อาจจะ เน้นกับตัวเลขหลักๆที่มันเป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับตัวคุณเองเนี่ยมีโอกาสกับการเกิดได้มากกว่านะครับและถ้าจะมองนะครับการที่ดาวพุธเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะซึ่งหมายถึงการเสี่ยงโชคนะครับและเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องลูกหลานด้วยนะครับดาวเนี่ยได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยแสดงว่า ถ้าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องลูกหลานบริวารนะครับบางทีถ้าเขามาร่วมมาหุ้นด้วยหรือเขามีส่วนกับการช่วยหยิบช่วยจับอะไรแบบนี้นะครับก็มีโอกาสเพิ่มโอกาสกับการมีโชคมีลาภกับคุณได้ดีด้วยเช่นกันนะครับแต่ในช่วง 1 ถึง 17 อาจจะไม่เหมาะกับการเสี่ยงกับเพศตรงข้าม แต่ถ้า 18 ไปแล้วนะครับ ก็จะเสี่ยงกับเพศตรงข้าม ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มโอกาสกับตัวคุณด้วย ก็ลองนำไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับ และนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมในแบบสไตล์ของผม อาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย และก็ขอขอบพระคุณสำหรับท่านที่ส่ง Super Thanks มาเพื่อเป็นกำลังใจและสนับสนุนกับช่องของอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ของเรา แล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ